สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านของเต็นท์รถเชิดพงษ์รถบ้านนะคะ หรือเชิดพงษ์รถบ้าน FC นะคะ วันนี้องค์จะพามาดูนะคะรถสไตล์ระดับผู้นำนะคะ เป็น Honda Accord นะคะ เครื่อง 2.0 EL Gear Auto ปี 2015 นะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความพิเศษนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ คันนี้จะได้เป็นสีเทาเดิมนะคะ ลูกค้า สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะ ภายในนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ประตูนะคะเป็นหนังนะคะ ลายไม้นะคะ ตรงนี้จะมีปุ่มเซตนะคะ ปรับระดับนะคะ มีปุ่ม econ นะคะ ลองมานั่งดูนะคะ คันนี้จะได้สตาร์ทปุ่มกดนะคะ เป็นตัวเครื่อง 2.0 EL นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2015 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์ใช้งานไป 157,000 กิโลนะคะ ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะลูกค้า รถนะคะ ภายในค่อนข้างสวยนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่โทรมเลยนะคะ คอนโซลหน้านะคะเป็นเบาะหนังนะคะ ถัดมานะคะตรงนี้นะคะ จะเป็นลายไม้นะคะ มีจอนะคะ มีกล้องถอยหลังให้นะคะ แอร์จะเป็นแอร์ปรับออโต้นะคะ ตรงนี้นะคะแอร์ออโต้ ตรงคอนโซลกลางนะคะ เป็นลายไม้นะคะ สีน้ำตาลแบบนี้สวยๆนะคะ รถหรูระดับผู้นำนะคะ บอกเลยราคานี้นะคะ ที่นี่เต็นท์รถเชิดพงษ์รถบ้านนะคะ บอกเลยขายถูกมากๆนะคะ คันนี้ราคานะคะขายที่ 458,000 เท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้เป็นช่อง สามารถเก็บของได้นะคะ ตรงนี้เป็นที่พักแขนนะคะ เก็บของได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถ ชาร์จแบตหรือเสียบไฟได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น ปุ่มนะคะ ปรับเอนนะคะ เป็นไฟฟ้า ด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างมากๆนะคะ มีม่านกันแดดให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะคะ ขึ้นลงแบบนี้ได้เลยนะคะ ม่านบังแดดนะคะ ด้านข้างก็มีนะคะ ถ้าเราจะเก็บก็กด ตรงปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะ มี รับประกันรถนะคะให้2ปีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะคันนี้จะได้เครื่องเดิมๆนะคะ กระโปรงหน้าเป็นแบบชกค้ำนะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ครบนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ คานหน้าเดิมนะคะ ไม่มีรอยซ่อมแซมนะคะ เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะคะ เครื่องแน่นนะคะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หารุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่นะคะ บอกเลยนะคะ คันนี้ได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคานะคะไม่แพงด้วยนะคะ เริ่มต้นผ่อนที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ นี่จะเป็นเครื่องเดิมเลยนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่เต็นท์รถเชิดพงษ์รถบ้านนะคะเสรีไทย 68/1 ได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรุ่นคันต่อไปนะคะ อ่ะคันต่อไปนะคะ รุ่นต่อไปเรามาดูนะคะ คันนี้จะเป็น Honda Civic FC นะคะ เครื่อง 1.8 EL นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2019 นะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ สีเทานะคะเดิมๆเลยนะคะ คันนี้มีกล้องติดที่ตรงกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ สาวกนะคะ Honda FC นะคะ สามารถทักเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งด้านคนขับนะคะ ประตูนะคะเป็นหุ้มด้วยหนังนะคะ ตรงนี้จะเป็น ปุ่มกดกระจกไฟฟ้านะคะ ได้ตัวปุ่มสตาร์ทนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้จะมีกล้องที่ตรงกระ